ดูสถานที่จัดงานวันนี้ทุกคน วันนี้คอนเสิร์ตนะ น้องจัดเขาดาวทุกคน น้องนุกจัดเขาดาววันนี้ กับครอบครัวแล้วก็ พี เอฟ ซี ใดๆนางก็ยังบอกสถานที่เหมือนงานแต่ง นางบอกเหมือนงานแต่งมาก เอ็นดูอ่ะ แล้วใดๆคือแบบเนาะ พี เอฟ ซี หน้างานเยอะมากด้วยวันนี้โซเอาด้วยนะ บัตรหน้างานโซเอา สตรีม สตรีมไลน์ยังซื้อได้ อืม ยังซื้อได้ น่าสนุกอ่ะทุกคน มีจับคงจับไข่กันด้วยนะ มีแบบ feel งานวัดอ่ะ ดูเหมือนงานวัดเลยอ่ะ วันนี้น้องจัดงานดูน่าสนุก เต็มที่มากงาน บอกเลย งานถ้านุกปายจัดนะไปเหอะ ถ้าใครไปได้อะเนาะ น้องก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าคิดว่า เออหลายๆคนคงอยู่กับครอบครัวเนาะ วันเขาดาวด้วยไง อืม เอ็นดูน้องก็ได้มาจัดงานเหมือนแบบ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับพี่พี เอฟ ซี feel แบบว่า เหมือน meeting อ่ะผมว่าเหมือน meeting น่าสนุกอ่ะทุกคน น่าสนุกมาก มีล้วงไข่จับไข่ด้วยไข่ เขียวแดงค่ะ ไข่ยังเขียวแดงคิดดู ไม่ใช่เขียวแดงเขียวเหลือง เขียวแดงมาจากไหนบุ๋มเขียวเหลือง แอกปันแอกปันตัวจริงธนดลคือแอกปัน
ยังเสร็จไม่ดีวันนั้นที่ผมมาข้างในเขายังเป็นปูนเป็นอะไรอยู่เลยทำเร็วมากเลยนะ แล้วมีรีสอร์ทด้วยมั้งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รีสอร์ท อ่ามีเป็นเป็นห้องเหมือนห้องคาราโอเกะ อ่าเป็นห้องคาราโอเกะเล็กๆย่อยๆย่อยๆย่อยๆไม่ใช่ห้องพักเป็นห้องคาราโอเกะครับร้องคาราโอเกะ
ไม่ใช่ห้องพัก
แต่ไปช้ามันบ่อยนี่
เฮ้ย
คาราโอเกะ ฮะ นี่ครับสำหรับ เอฟ ซี คนไหนที่ อยากมุดน้ำกินปลาสดๆอะไรเงี้ยนี่นี่มุดได้เลยฮะเนี่ยฮะ ร้อนแล้วอยากมุดน้ำกินปลาสดๆนะมุดลงไปกินปลาได้เหมือนแมวน้ำเห็นไหมแมวน้ำเออ
ไหนโดดให้ดูก่อน
เฮ้ยยังยังยัง ฮะ ผมชอบตรงนี้ผมชอบสถานที่ตรงนี้เพราะว่าที่เขาเอาแจกันอะไรมาตั้ง มันดูอาร์ตดีแล้วแล้วตอนคืนอ่ะไฟมันจะส่องแค่แจกัน คอยดูนะคอยดูอ่ะ ถังขยะของเราก็สวยนะฮะนี่สวยสวยมากการการวางถังขยะ detail การวางเห็นไหมจริงๆสถานที่อื่นๆเนี่ยเขาอาจจะวางตรงนี้ สถานที่นี้คือวางตรงนี้คือมันสมส่วนสวยสวยมากเลยสวย
รีวิวกระทั่งถังขยะครับผม
เนี่ย แล้ว ปกติที่อื่นเขาจะเอาลงพับมาอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่นี่เขาพับอย่างเงี้ยมันมันเหมือนแบบมันมีมิติขึ้น เวอร์ชิบหาย
อะไร เพื่ออะไร
นี่ห้องน้ำครับนี่ห้องน้ำครับแล้วมีตรงสถานที่เดินไปจอดรถตรงนู้นด้วยมีเยอะ เออ แล้วก็มาหาแม่ยกมาหาแม่ยก อันนี้แม่ยกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อจัง
สวัสดีครับอันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อยุธยาค่ะ
โอเคใกล้ใกล้ใกล้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไกลมากไหมเนี่ย
ไม่ไกลมากแต่นั่งไกลมากเลย
อะไรนะ
นั่งติดขอบเลยจะเห็น
โอ้ยเดี๋ยวผมมาหาไม่ต้องห่วง
ต้องเดินนะถ้าไม่เดินมาจะไปสกายเวทีเลย
เออ อ๋อก็ก็อยู่ที่ว่าติ๊บจะหนักขนาดไหนจะให้เราเดินมาเปล่า
เต็มเลยเนี่ยเหรียญ
<laughs>
เอามาซื้อไข่
อันนี้อันนี้มาจากอยุธยา
ใช่ค่ะ
อันนี้ซื้อบัตรยังครับเนี่ย
ซื้อแล้วจ้า
เอ้าเราได้เราได้ได้ไอ้นี่ไข่ยัง
ยังไม่ได้ ยังไม่ให้ ไปเอาไข่ที่ไหนอะ เอาไข่ที่นี่ได้ป่ะ
กลับไปกลับไป
อย่านะ อย่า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 ทำน้อง
ช่วงนี้ทับช่วงนี้อย่าเพิ่งทำครับเดี๋ยวช่วงเมาเมาแล้วเดี๋ยวค่อยทำก็ได้
ได้ได้ได้ก็ไม่เคยเจอตอนนุกเมาสักทีเลย
เออโอเค อ่ะคอแข็งครับ
ไม่
กินกินกินไม่ค่อยเมาเท่าไหร่
ไม่อยากเห็น คอแข็ง อยากไปกวนตอนนุกเมาอ่ะ
กินกินมา ตลอดตลอดปีที่ผ่านมากินไม่เคยเมาเลย
นะ
เป็นคนคอแข็งมาก
ไม่
เคยเคยกินล่าสุดประมาณแปดแบนอะกินกรอบพร้อมกันแปดแบนไม่เห็นเมา อ่ะไปไปเดินเดินเดิน อันนี้ครับอันนี้คือจุดจุดจุดตรงตรงตรงข้างหลังที่คนเขานั่งอยู่ข้างหลังนะครับไปตรงเวทีอ่ะ สวยนะ เวทีสวยเวทีเวทีใหญ่ดีแล้วก็เด็กเสิร์ฟสวยด้วย สวยหล่อด้วย เอ๊ะ นี่ส่องส่องส่องมาเลยส่องมาเลยเด็กเด็กเสิร์ฟสวยหล่อทั้งเลยดูดิ ส่องมาส่องมานี่ นะ
เอ้ย
ดูดูหน่อยแต่ละคนหน่อย เด็กเสิร์ฟ อย่าปิดปาก นี่อ่ะซูมซูมเลยซูมเลยซูมเลยอ่ะซูมเลย นี่สวยนะเด็กเสิร์ฟร้านนี้สวยครับเด็กเสิร์ฟร้านนี้สวย
ดูนี่
อยู่ดีๆอยู่สื่อๆนี่สิล่ะ
ถ่ายหนูดิ พี่แม่หนูขอถ่าย
เด็กเด็กเสิร์ฟสวยครับเด็กเสิร์ฟสวย
พี่เอากล้องหนูเดี๋ยวหนูไม่สวย
พี่ฝากดูแล เอฟ ซี พี่ด้วยนะ